นี้อยู่ใน map sllap Battles จะมาสอนรับมือ HAMMER ก็ตามภาพเลยนะ โดยวิธีการรับมือ HAMMER เนี่ยก็ต้องใช้เพื่อนที่ใช้มือ Engineer ถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยถุงมือ Engineer เนี่ยจะเป็นถุงมือแบบนี้นะ ก็ใช้ 9,000 slab ในการฟาร์มนานอยู่นะ โดยวิธีการรับเนี่ยเราก็ประตูแดงไปก่อนนะอันดับแรก จากนั้นเราก็ต้องให้เพื่อนเราเสกเอาใช้มือ Engineer เสกจนกว่าจะได้กล่องสีแดงแบบนี้มานะ ซึ่งโอกาส drop ก็ง่ายอยู่ ก็เสกมาเรื่อยๆ ซึ่งเราเสกไปเรื่อยๆใช่ปะจนกว่าจะได้ ซึ่งมือเนี่ยสามารถทำในเซิร์ฟรวม แต่ประจำไม่สามารถทำเซิร์ฟวีได้กล่อง drop ไปแล้ว แล้วก็เก็บ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แบรดมาแล้ว ไปรีวิวกันเถอะ และวันนี้ไม่สามารถทำเองนะต้องให้เพื่อนช่วยทำนะครับ โดยถุงมือ HAMMER เนี่ยจะอยู่ด้านไกลๆอยู่เลยนะ ไกลมาก อยู่ตรงนู่น เดี๋ยวพาไปดู คนนี้นะครับถุงมือ HAMMER เป็นรูปค้อน โดยความสามารถของมือ HAMMer เนี่ยคือการตีแล้วจะมีตะปูตอกมานะครับ เดี๋ยวก็โชว์นะ โดยเมื่อเราใช้ตะปูตอกเนี่ยเขาเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลัง ซึ่งถ้าเกิดเวลาหมดเขาก็จะโดนตอกนะครับนี่นะเวลาหมด แต่วิธีการแก้การโดนตอกใช่ไหมครับ ก็ต้องให้เขาตบเรามา เพียงเท่านี้เขาก็จะไม่โดนตอกแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราตอกเขาจนเวลาหมดแล้วครับ จะเกิดขึ้น ก็ตอกไปนะครับ แล้วเลขบนหัวก็จะเริ่มหมด จากนั้นก็มีตะปูมาตอกเขานะครับ ก็ก่อนจะจากคลิปกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ บาย